ผลการปฏิบัติงาน ครูศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาววิการดากันเชียง ผลการปฏิบัติงาน 1. การศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การศึกษาต่อเนื่อง 3. การศึกษาตามอัธยาศัย 4. หน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนชุมชนตำบลโดด มีนักศึกษาจำนวน 100 คน ได้แก่ ระดับชั้นประถมศึกษา 4 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 36 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 60 คน มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนร้อยละ 24 ในภาคเรียนที่ 2 มีนักศึกษาเข้าสอบ NNET จำนวน 12 คน เข้าสอบ 7 คน ขาดสอบ 5 คน คิดเป็นร้อยละ 58.33 มีการทำกิจกรรมวิจัยในชั้นเรียน จัดการเรียนรู้ครบทุกรายวิชาที่เปิดสอนในภาคเรียนที่ประเมิน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ทุกครั้งที่มีการพบกลุ่ม มีการจัดทำคะแนนประเมินผลการเรียนของนักศึกษาทุกรายวิชาที่มีการเปิดสอนในภาคเรียนที่ได้รับการประเมิน การศึกษาต่อเนื่อง ส่งเสริมการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ผู้เรียนจบหลักสูตรไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ร้อยละ 80 ของผู้จบหลักสูตร สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ร้อยละ 80 ของผู้เรียนมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป การศึกษาตามอัธยาศัย สามารถจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้อย่างน้อย 2 กิจกรรม มีบัญชีรายชื่อผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ตามเป้าหมายที่กำหนด มีบัญชีการลงทะเบียนสื่อประเภทไว้ให้บริการในสรชตำบล จัดทำรายงานผลการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ที่อยู่ในความรับผิดชอบทุกเดือน เสนอต่อผู้บังคับบัญชาทราบ หน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย สำรวจข้อมูลชุมชนและข้อมูลอื่น ๆ จัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกับครูตำบล ประสานงานและร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ร่วมจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานรายไตรมาส และรายงานผลการดำเนินงานโครงการและกิจกรรม